ก้าวหน้าในหน้าที่ต้องมีทัศนคติด้านบวก สมคิดระวางกูล สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม ของเราพบกันอีกแล้วนะคะชีวิตที่ต้องค้นหากันต่อไปนะคะเพราะว่าสามารถพลิกชีวิตจากหายนะสู่ความสำเร็จของคุณสมคิดระหว่างกูลดุเดือดนะเมื่อวานนี้คุณสมคิดเหนื่อยหรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะเพราะชีวิตจริงๆเดินทางมาหนักยิ่งกว่าการมาบอกเล่าให้เราฟังเยอะ
ยัง ฮะ
นะคุณสมคิดเล่าให้ฟังตั้งเป้าหมายห้าอย่างนะคะภายใน ยี่สิบห้า ปีต้องมีเงินล้าน
ครับ
ทำงานบนเครื่องบิน
ครับ
นะพูดภาษาอังกฤษได้
ครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
นะแล้วก็มีภรรยาสวย
มีแฟนเป็นนางงาม
อ่าต้องต้องโหสวยอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องถึงขั้นนางงาม
ฮะ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าตัวเองจะเป็นนักมวยเพราะว่ามีโอกาสลุ้นเงินล้านได้จริง
ครับก็คือพอเอ่อก็ค้นหาวิธีการว่าเราทำยังไงเราจะถึงถึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้เนื่องจากเรามีข้อจำกัดหลายข้อนะฮะไม่มีเงินไม่มีความรู้ไม่มีปริญญาไม่มีอะไรพวกนี้มันเป็นข้อจำกัดเราก็มาดูว่าถ้าเราไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เงินทุนไม่ต้องใช้ความรู้ไม่ต้องใช้ปริญญาไม่ไม่ต้องใช้เส้นสายเนี่ยอะไรที่มันทำได้บ้างพอเราไปเห็นชาติชายเชี่ยวน้อยโอ้ทำได้เลย
อ่า นักมวยชก
นักมวยนี่ใช้แรงอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องนะฮะใช้ใช้แรงกับขยันฝึกซ้อมเท่านั้นเองก็เลยตัดสินใจชกมวยผมชกมวยอยู่ห้าปีโอ้โหกำลังเป็นดาวรุ่งเลยตอนนั้นกำลังรุ่งมากผมชกมวยแถวสุพรรณกาญจนบุรีนครปฐมนะไล่ชกจนจนหาคู่ชกยากตอนนั้นเริ่มเป็นดาวรุ่งพอดีเรียนจบมศสาม
เรียนหนังสือไปด้วยชกมวยไปด้วย
อ่าเรียนหนังสือไปด้วยชกมวยไปด้วยเรียนจบมศสามพอจบมศสามเนี่ยก็มานั่งคิดว่าคนสุพรรณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพอจบมศสามปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปต่อโรงเรียนฝึกฝึกหัดครู อ่าคนบ้านนอกเนี่ยเป็นครูก็ถือว่าหรูแล้วอ่าทีนี้โรงเรียนฝึกหัดครูก็อยู่ที่
อ๋อ ดีที่สุดอืม
จังหวัดนครปฐม ทีนี้เราก็มานั่งคิดสุพรรณบุรีกับนครปฐมเนี่ยมันก็ใกล้ๆกันบ้านนอกคือกันนะถ้าเราอยากเป็นแชมป์โลกแล้วก็ไปอยู่บ้านนอกเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกมันยากมากเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันไม่ดีแล้วก็การติดต่อต่างประเทศอะไรต่ออะไรไม่ดีถ้า
คิดขนาดนั้น
อ่าคิดขนาดนั้นถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเข้ากรุงเทพอย่างเดียวต้องเป็นค่ายมวยในกรุงเทพตอนนั้นก็มองดูวิชาน้อยพรทวีกำลังดังมากเลย
อ๋อ นักมวยรุ่นพี่
อ่านักมวยรุ่นพี่กำลังดังมากชกทีหลายแสนบาทนะเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราชอบนักมวยคนนี้มาอยู่ค่ายนี้น่าจะเก่งเพราะว่าเขาสอนให้วิชาน้อยเก่งได้ก็เลยตัดสินใจ บอกว่าเดี๋ยวถ้าเอาออกจากบ้านนอกมาเข้ากรุงเทพจะไปอยู่ที่ค่ายพรทวีให้ลุงติดต่อไหมฮะบอกลุงติดต่อไว้ค่ายพรทวีให้หน่อยเดี๋ยวจะเข้าเข้าไปอยู่กรุงเทพแล้วจะไปซ้อมมวยที่นั่นลุงก็ติดต่อให้บอกไม่มีปัญหาเข้ามาได้เลยในขณะที่ผมเรียนจบก็กำลังเตรียมเดินทางเข้า
อืม มาชกมวย
กรุงเทพ จะไปชกมวยที่ค่ายพรทวี พอดี เทศบาลอำเภอสองพี่น้องเนี่ยเขาจัดงาน อ่าสงกรานต์
อ่า
อ่าแล้วมีมวยด้วย
อ่าเสร็จเราเลย
นะพอ พอมีมวยด้วย โปรโมเตอร์เขาก็มาเรียกเฮ้ยสมคิดสมคิดไปชกมวยให้หน่อยบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมจะเข้ากรุงเทพแล้วผมไม่ชกแล้วเวทีต่างจังหวัดเนี่ยกระจอกเดี๋ยวนี้เป็นนักมว่ยเป็นนักมวยกรุงเทพแล้ว
นี อ่าอ่าอ่า
นักมวยเงินแสนแล้วจะมาชกเวทีกระจอกกระจอกนี้ไม่ได้จะ
ขี้คุยอีกแล้ว
จะไปเข้าพรทวีแล้ว
อ่า
ไอไอโปรโมเตอร์เขาบอกเฮ้ยชกให้หน่อยชกให้หน่อยเพราะผมเป็นมวยพื้นที่
ช่วยหน่อยมวยดังมวยดังอืม
อ่าช่วยหน่อยเพราะเป็นเป็นมวยพื้นที่ถ้าผมชกแถวนั้นเนี่ยกองเชียร์จะเยอะมากเพราะฉะนั้นผมยกถ้าผมผมชกเนี่ยก็คือคนแน่นคนเต็มนะฮะเขาบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยทีแรกก็ผมก็ไม่อยากชกเพราะว่าอยากจะเข้าชกกรุงเทพเลยทีนี้โปรโมเตอร์เนี่ยมีบุญคุณกันอยู่คือเขาปั้นเราขึ้นมานะเขาจัดเราชกบ่อยก็เลยต้องช่วยทีนี้ไม่รู้ใครมันจัดงานมันไม่รู้มันจัดงานอีท่าไหนมันเอาเวทีมวยกับไอ้โรงลิเกเนี่ยมาอยู่ติดกันนะไอ้ผมก็ชอบชกมวยแม่ผมก็ชอบดูลิเก
อ๋อมีแฟน ก็ต้องช่วย อ๋อ
ทีนี้ที่ผมชกมวยมาทั้งหมดห้าปีเนี่ยปิดไม่ให้แม่รู้
อ๋อ
ไม่ไม่บอกให้แม่รู้ว่าผมชกมวยเพราะแม่ไม่ให้ชกมวยผมก็แอบชกในขณะที่ผมกำลังชกมวยบนเวทีเนี่ยน้องชายมาเห็นเขาเห็นพี่ชายกำลังชกมวยโอ้โหดีใจมากเลยเฮ้ยพี่ชายกูชกมวยเท่กูรีบวิ่งไปตามแม่ที่โรงลิเกแม่แม่ไปดูพี่คิดกำลังชกมวยแม่ผมได้ยินแค่นั้นคว้าไม้ลวกวิ่งมาเข้ามาในเวทีมวย
แอบชก อ่ะ ทำไมอะ
ไอ้สมคิดลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ไม่ให้ชกไล่ตีผมรอบเวทีแล้วผมก็เอาใครมาว่าแม่มาได้ไงผมชกอยู่บนเวทีเอ่อแม่ก็ไล่ตีผมก็ชกมวยก็วิ่งหนีไปเรื่อยแม่มาทางนี้ผมก็วิ่งไปทางนู้นผู้คนก็มาห้ามครูมวยมาห้ามโปรโมเตอร์มาห้ามกรรมการช่วยกันห้ามใครที่ห้าม
นักมวยกลัวแม่ ทำไม ไม่ต้องห้ามมวยนะห้ามแม่กับลูก
อ่าห้ามแม่ใครที่มาห้ามก็โดนแม่ฟาดคนละตุ๊บละตับไปหมด
ทำไมแม่ไม่อยากให้ชกมวยล่ะคะ
แม่บอกว่าถึงแม้แม่จะยากจนนะแม่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกมาดีพอเนี่ยแต่ว่าชีวิตของแม่เนี่ยเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมสองปีแรกที่แม่เลี้ยงมาเนี่ยนะยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมโอ้โหประคบประหงมลูกอย่างกับไข่ในหินแล้วก็อยู่ๆเนี่ยลูกมาให้คนเขาชกมาให้เขาทำร้ายเนี่ยแม่เห็นแล้วใจจะขาด
อืม กลัวลูกเจ็บ
เอ่อกลัวลูกเจ็บแม่เห็นแล้วใจแม่จะขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าชกเลยนะลูกนะเลิกผมก็มานั่งคิดว่าโอ้โหชีวิตแม่ผมเนี่ยทุกข์ทรมานมาตลอดชีวิตใช่ไหมมีมีสามีก็ถูกสามีทิ้งแล้วก็ต้องไปทำงานโรงงานทอผ้าส่งเงินให้ลูกใช้ส่งเงินให้ลูกเรียนอะไรต่ออะไรเงี้ยเพราะแม่เนี่ยเจ็บปวดมามากแล้วเพราะนั้นไม่อยากสร้างความเจ็บปวดเพิ่มให้แม่
อ้าว อืม
เมื่อแม่ขอร้องให้เลิกก็ตัดสินใจเลิกทั้งนั้นที่อันนี้คือความหวังของเราคือเป้าหมายของเราผมชกมาห้าปีอีกห้าปีเนี่ยผมได้เป็นแชมป์โลกแน่นอนเพราะตอนนั้นกำลังรุ่งมาก
<laughs> ตั้งใจไว้
ผลที่สุดต้องต้องต้องเลิก
อ้าว
นะฮะเพราะแม่ขอร้องให้เลิก
แล้วจะทำยังไงจะไปเจอทางไหนล่ะทางนี้มันสเปคเหมาะกับเรานะเพราะไม่ต้องมีการศึกษาแล้วก็เราทำได้อยู่แล้วเราก็มีฝีมือเรา
เออ เออก็ก็ตัดสินใจเลิกก็ต้องไปค้นหาวิธีเอาใหม่ว่าจะทำยังไง
แล้วเจอวิธีไหน
ก็ทีนี้ก็ต้องตัดสินใจเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
อืม
นะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็เข้ากรุงเทพทีนี้พอเข้ากรุงเทพมาพระที่ พระที่กรุงเทพที่เคยมาบวชเนี่ยเขาก็จะสอนเราเมื่อก่อนเราบอกว่าถ้าเราเข้ากรุงเทพเราจะทำไงเขาบอกเข้ากรุงเทพเนี่ยเป็นสูตรเลยของคนบ้านนอกเด็กบ้านนอกถ้าเข้ากรุงเทพจะไม่ให้อดตายเนี่ยนะอย่างแรกเลยต้องไปสมัครงานร้านอาหารนะฮะพวกภัตตาคารพวกร้านอาหารสวนอาหารอะไรเนี่ยสาเหตุที่ไม่อดตายเพราะว่าอย่างน้อยร้านอาหารเนี่ยเขามีเลี้ยงข้าว
อ่า ค่ะ เพราะ อ่าเพราะเขาขายข้าวขายอาหาร
นะเขาเขาเลี้ยงข้าวฟรีอย่างที่สองก็คือมีที่ซุกหัวนอนในร้านอาหารนอนตรงไหนก็ได้เขาจะมีที่ให้นอนเพราะนั้นคนต่างจังหวัดพอเข้ามากรุงเทพก็ไปทำร้านอาหารก็มีข้าวกินมีที่ซุกหัวนอนรอดตายละใช่ไหมเพราะนั้นผืมก็เลยไปสมัครร้านอาหาร
อ่าอ่าใช่ใช่ อ ม ค่ะ
ทีนี้การที่ไปสมัครร้านอาหารเนี่ยพอไปสมัครใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครเขารับ
เพราะ
พูดเนอ
อ๋อคนสุพรรณด้วย
คนสุพรรณคนเมืองกาญคนราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยมา
เนอหมดนครถมเนี่ยไปหมดเลย
เอ่อนครปฐมเข้ามาเนี่ยเนอพูดไม่รู้เรื่องบอกเฮ้ยไอ้ร้านอาหารกูเนี่ยมันในกรุงเทพนะไม่ใช่ต่างจังหวัดมึงมาพูดเนอแล้วใครมันจะเข้ามากินผมสมัยนั้นพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอาแล้วทำไงอ่ะ แล้วแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าทำไงก็พยายามตื้อจะเอาให้ได้เอ่อข้อจำกัดของผมอีกข้อหนึ่งก็คือว่าขอทำงานเฉพาะกลางคืนกลางวันผมจะเรียนผมผมตั้งใจว่าผมจะเรียนเพราะว่ามีความคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จคนจะรวยเนี่ยต้องเรียนสูงสูงถ้าเรียนน้อยคงคงไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ต้องฉลาดเหมือนที่พระบอกพี่สมคิดไว้ใช่ไหมอืม
ประสบความสำเร็จยากอ่าเหมือนที่พระบอกใช่ สุดท้ายเนี่ยต้องขอต่อรองกันว่าอ้าวถ้างั้นผมขอไม่รับเงินเดือน
เอางั้นอ่ะ
อ่าขอไม่รับเงินเดือนขออ่าได้กินข้าวขอมีที่ซุกหัวนอนแต่ว่าขอติปติปที่ลูกค้าให้เราเนี่ยเราขอเพื่อจะเอาเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็ได้อืม
ก็โอเคเขาสงสารเราเขาก็รับเขาทำงานปรากฏว่าผมได้ติปวันละห้าสิบบาท
ถือว่าเยอะไหม
เยอะมากสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวห้าสิบตังค์
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบตังค์เท่ากับเราเรา
แล้วพี่ทำยังไงให้ได้ทิปเยอะขนาดนั้นน่ะ
เราซื้อ เราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ได้ร้อยชาม
แสดงว่าร้านนี้ร้านใหญ่ขายของแพงสิคนก็ถึงทิปหนัก
ไม่ไม่ใช่ติปหนักอ่ะคือไม่ไม่ไม่ใช่ขายของแพงแต่เราเอาใจสุดชีวิตเลยนึกออกไหม
ขนาดไหนไหนไหนลองเล่าให้ฟังสิคะ
เอ่อ ไม่ไม่ได้ทำแค่อุ้มมานั่งโต๊ะเท่านั้นเอง
<laughs>
<laughs> นอกจากนั้นบริการหมดเหล้าเนี่ยพร่องไม่ได้พร่องปุ๊บขยับเป็นเทนะอ่า
อ๋อ นี่แสดงว่าลูกค้ากระดิกนิดหนึ่งพวกคุณสมคิดวิ่งชาร์จเลย
โอ้ต้องการอะไรได้หมดและที่สำคัญเนี่ยเป็นทริคนะในการเสิร์ฟอาหารเนี่ยที่จะจะได้ยี่สิบบาทแน่ๆนะนะ
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะไหนไหนทำยังไง
นะพอลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าอุ้มลูกมาด้วยเนี่ยเสร็จผม
ทำยังไง
ยี่สิบบาทได้แน่นอน
ใช่
เวลาเวลากินข้าวเนี่ยเวลาเรามีลูกเล็กๆนะเวลาไปกินข้าวลูกจะกวนนึกออกไหม
อ่าลำบากทานยาก
เวลาจะกินไอ้นี่เขาจะหยิบไอ้นู่นจะเล่นไอ้นี่เดี๋ยวร้องงองแงพ่อแม่ก็ไม่ต้องกินมัวผัดกันอุ้มอยู่นั่นเองกินข้าวไม่อร่อยเพราะนั้นเนี่ยพอเด็กมาปุ๊บเราก็ทำเป็นรักเด็กโอ้ยน่ารักมากเข้าไปอุ้มเข้าไปอะไรแต่อะไรเดี๋ยวจะพาไปเล่นนะเดี๋ยวจะพาไปซื้อของอะไรแต่อะไรให้พ่อแม่เขากินให้เสร็จก่อนพ่อแม่เขาพอเห็นเราดูแลลูกเขาก็จะรีบกินให้เสร็จใช่ไหมเราก็ทำเป็นรักเด็กพาไปซื้อลูกโป่งลูกโป่งสมัยนั้นสลึงเดียวนะลงทุนหน่อยลงทุนสลึงหนึ่งซื้อซื้อลูกโป่งให้เด็กก็พาเด็กเดินเล่นอะไรแต่อะไรก็คอยสังเกตอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่ <laughs> ตายแล้ว โอ้ยเขาก็ดีใจสิรักลูกเขาซื้อลูกโป่งให้ลูกเขาทีเดียว
อ่า ซื้อลูกโป่งให้พอพ่อแม่เขากินเสร็จเราก็ค่อยเอากลับไปเอาไปส่งคืนพ่อแม่ก็โอ้โหดีใจเห็นเราละพ่อแม่ทุกคนนะอยากให้ทุกคนรักลูกเขาอยากให้ทุกคนชมว่าลูกเขาสวยน่ารักอะไรแต่อะไรพวกนี้เราก็ชมเนี่ยเลยสวยจังน่ารักดีไม่อ้อนอะไรแต่เขาเห็นว่าเรารักลูกเขาเขาก็รู้สึกดีกับเรา
อืม อ่าใช่ อืม อ่าอ่า
แล้วที่สำคัญเราซื้อลูกโป่งให้ลูกเขาเล่นโอ้นี่ขนาดรายได้น้อยนะยังซื้อลูกโป่งให้ลูกเขาอะไรแต่ละ
เออเห็นไหมเขาเออ เออใช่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 
ยี่สิบบาทเอาไป
นี่เทคนิคง่ายๆ
เทคนิคง่ายๆนี่นี่คือเทคนิคที่หนึ่ง
โอ้นี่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  อ่ะฮะ
และเทคนิคที่สองเนี่ยเวลาเราเสิร์ฟอาหารเราต้องช่างสังเกต
ทำไมอ่ะ
ว่าดูโง่เฮงคนเนี่ย
อืมเกี่ยวด้วยเหรอ
คนนี้ เกี่ยวมากเลยคนนี้ใจดีคนนี้ใจไม่ดีอ่าคนนี้คนนี้ถ้าดูโง่เฮงแล้วคนนี้ใจดีโอ้โหเสิร์ฟเต็มที่เลยถ้าดูโง่เฮงมันเดินมาไอ้นี่หน้ามุยใจไม่ดีอย่าไปเสิร์ฟมันเพราะเสิร์ฟแทบตายเหนื่อยแทบตายแม่ไม่ให้ทิปเลย <laughs> อย่างเงี้ยเราลงทุนฟรีเหนื่อยฟรีเพราะนั้นเราก็จะดูคนที่โง่เฮงดีๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตาพอเราเอาใจเต็มที่เนี่ยอย่างน้อยสิบบาทต้องได้
อ่า ยังไงก็ไม่ได้เออ เออ อ่าอ่า อารมณ์ดีอืม ถึงว่าทำไมได้วันละห้าสิบก็เล่นแผนอย่างนี้นี่เอง
อ่า อ่าแล้วเราก็เวลาคุยเวลาเราไปพูดไปคุยเนี่ยเขาเห็นเราคุยฉลาดฉะฉานเขาถามน้องทำอะไรอะไรยังไงอ๋อผมกลางวันผมเรียนหนังสือครับกลางคืนผมทำงาน
โอ้โหยิ่งต้องส่งเสริมรักดี
อะไรเงี้ยเขาก็จะ อ่าอ้อนอ้อนอ้อน
อืมโอ้ยนี่เป็นเทคนิคนี่เป็นเทคนิคเทคนิคนะคะคุณผู้ฟัง
อ้อนทิป อ่าอ้อนเพราะนั้นเนี่ยผมผมจะเป็นเด็กเสิร์ฟที่ได้ทิปเยอะที่สุด
อ๋อ อื
นะฮะแล้วผมก็พอได้ทิปแล้วเนี่ยผมก็ไปเรียนหนังสือนะฮะผมไปสมัครเรียนช่างกลไทยสุริยะแล้วก็เช้าเรียนช่างกลไทยสุริยะเย็นๆก็ไปเรียน
ม
เอ ยู เอ และกลางคืนก็เสิร์ฟอาหาร
อืม ทำไมมันต้องทุ่มขนาดนั้นอ่ะเพราะเพราะเพื่อเป้าหมายของเรา
เพื่อเป้าหมายฮะเพื่อเป้าหมายเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ชกมวยละพอไม่ได้ชกมวยเนี่ยโอกาสได้เงินล้านมันยังหาทางไม่เจอทีนี้ไปนั่งคุยกันกับเพื่อนเพื่อนไปนั่งคุยกันกับผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็บอกว่าอย่าไปเรียน
อ่า อืม
มหาลัยเพราะถ้าเรียนมหาลัยมันใช้เวลาหกปี
อ๋อมันนาน
อ่าสี่ปีห้าปีหกปีกว่าจะจบแล้วมันต้องใช้เงินเยอะมากเพราะนั้นพอจบมาเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีเนี่ยแล้วเราไปทำเงินล้านมันทำไม่ทันเขาบอกให้ไปเรียน ช่างกลให้ไปเรียนช่างไฟฟ้า
สายอาชีพเลย
อ่าสายอาชีพช่างไฟฟ้าเนี่ยสามปีจบพอจบมาปุ๊บทำงานได้เลยนะฮะพอเราไปรับเหมาไอ้เดินไฟฟ้าตึกที่ไหนสักตึกยกทีมไปอะไรไปไปรับเหมามันจะได้เงินก้อนและในขณะเดียวกันเนี่ยให้เปิดร้านค้าที่ขาย
อืม
อุปกรณ์ไฟฟ้า
ขนาดนั้น
อ่าเราจะมีรายได้สองทางเพราะฉะนั้น สี่ห้า ปีเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทำเงินได้ล้าน
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเรียนสายสายเทคนิคสายอาชีวะเพราะมันทำงานได้เร็วมันหาเงินได้ง่าย
ฮะเรียนอาชีวะ ครับ
ใกล้ความฝันที่บอกมีเงินล้านก่อนยี่สิบห้าปี
ครับ
นี่ทำงานนี่ยึดยึดเป้าหมายเป็นหลักจับตลอดเลยนะคะพี่สมคิดคะ
ครับ ครับ
พี่สมคิดเรียนเทคนิคไทยสุริยะ
ช่างกล
ขอไปช่างกลไทยสุริยะ
ครับ
ตอนเช้า
ครับ
เย็นไปเรียน เอ ยู เอ
ครับ
กลางคืนเสิร์ฟอาหาร
ครับ
ยังไงมันก็ไม่มีเงินล้านหรอกพี่มันมันดูไกลๆอยู่นะ
นะก็ตอนนั้นอะไรที่เป็นความหวังเนี่ยถึงแม้มันจะเลือนลางแต่ก็พยายามคิดว่าพยายามจะทำให้ได้
อืม ค่ะ
ทีนี้พอพอได้วันละห้าสิบบาทเรียนช่างกลนะฮะเรียน
อ่า
เอ ยู เอ ส่งเงินให้แม่ส่งเงินให้น้องเรียนปัญหามันก็เกิดละเงินไม่พอใช้
โอ้
เงินไม่พอใช้เอ๊ะเงินไม่พอใช้ทำไงก็ไปปรึกษากันกับผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้เงินเยอะๆเนี่ยคุณมาเสิร์ฟอาหารร้านอาหารอย่างเงี้ยมันได้เงินน้อยเพราะคนที่มาเที่ยวมันอีกเกรดหนึ่งถ้าอยากได้เงินเยอะๆเนี่ยต้องไปเสิร์ฟตามโรงแรมตาม coffee shop หรือทำอาบอบนวดอะอย่างงั้นคนมันอีกเกรดหนึ่งนะเขาจะให้
อืม
ให้ทิปเยอะ
คนมันฟุ่มเฟือยอืม
อ่าคนมาฟุ่มเฟือยจะให้ทิปเยอะเราก็เอ๊ะแล้วจะทำยังไงดีเราก็อยากได้เงินเยอะคนนั้นก็ไปปรึกษาแม่แม่แม่เขาบอกว่าถ้าอยากได้เงินเยอะเนี่ยต้องไปเสิร์ฟตามโรงแรม coffee shop อาบอบนวดเอ๊ะจะทำไงดีแม่บอกโอ้ยไม่มีปัญหากรุงเทพนี่แม่กว้าง
<laughs> connection เยอะ
แม่เออแม่อยู่กรุงเทพมาหลายปีกรุงเทพนี่แม่กว้างพอดีแม่เนี่ยมีเพื่อนสมัยเรียนหนังสือทำงานอยู่เฮเลนอาบอบนวดที่คลองเตย
อ่า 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 เสร็จเลย
เออเป็นแม่บ้านอยู่ที่เฮเลนอาบนวดแม่บอกเดี๋ยวแม่จัดการให้แม่ก็เอาไปฝากไว้ที่เฮเลนอาบอบนวดที่คลองเตยผมก็เลยได้ทำงานที่เฮเลนอาบอบนวด
อ่า อ่า แล้วดีขึ้นไหม
โอ้โหรายได้เพิ่มขึ้นสิบเท่าตัวผมทำได้วันหนึ่งเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยบาททุกวันเสิร์ฟอาหาร
ถือว่าเยอะไหมพี่สมคิด
เยอะมากก็สมัยนั้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์น่าจะประมาณชามละบาท
โอ้จริงว่ะ
ชามละบาท
นี่เท่ากับพี่ทำได้วันละห้าร้อยชามเลยเนี่ยเท่ากับร้านขายของร้านหนึ่งเลยนะร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะ
อ่าใช่ ใช่เยอะมากแต่มันก็มีเทคนิคนะมันก็มีเทคนิคนะฮะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เทคนิคยังไงคะ
เทคนิคยังไงเออก็คือเวลาเราเสิร์ฟอาหารเนี่ยเอ่อเวลาไปอยู่อาบอบนวดเนี่ยเราก็ต้องตีซี้กับหมอนวด
อืม
ตีซี้กับหมอนวดเพราะว่าเวลาเราไปเสิร์ฟเราจะไปเสิร์ฟในห้องหมอนวดจะอยู่กับลูกค้าในห้องอยู่กับแขกในห้องเวลาเราเข้าไปเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยเวลามีตังทอนเนี่ยพนักงานเขาจะบอกว่าพี่พี่เด็กเสิร์ฟเขาไม่มีเงินเดือนนะต้องให้ทิปเขาเยอะหน่อยอะไรต่ออะไรเงี้ยเขาก็
แขกอ่าอ่า อ๋อให้หมอนวดเชียร์
หมอนวดก็จะเชียร์ให้เราเพราะนั้นเขาก็จะให้สิบบาทสิบบาทสิบบาทเราวิ่งสิบห้องก็ได้ร้อยบาท
เออใช่แป๊บเดียว
อ่าสามสิบห้องก็ได้สามร้อยบาทเพราะนั้น
คืนหนึ่งก็เลยเป็นที่มาเยอะ
อ่าคือหนึ่งไม่ต้องวิ่งนี่นี่คือเทคนิคหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งที่เป็นทางลัดก็คือว่าก็จะรู้กันกับหมอนวดหมอนวดเขาจะสงสารเราเพราะว่าเราเรียนหนังสือด้วยเรายากจนเราอะไรแต่ละเขาจะสงสารเวลาขึ้นไปเนี่ยเขาถามอ่ะพี่พี่ดื่มอะไรดีพี่ก็บอกเอาเบียร์มาขวดแล้วกันเอาเนื้อทอดจานหนึ่งเนื้อแดดเดียวจานนึงอ่ะแล้วน้องจะกินอะไรน้องสั่งหนูขอข้าวผัดอเมริกันนะพี่อ่ะได้ได้ได้ข้าวผัดอเมริกันเขาสั่งข้าวผัดอเมริกันน้องน้องข้าวผัดอเมริกันไม่ต้องเอาขึ้นมานะเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จแล้วพี่ลงไปกินเพราะถ้าเอาขึ้นมาเนี่ยเสียเวลาพี่เขาอ่าเสียเวลาพี่เขากว่าจะนั่งกินเสร็จอะไรแต่อะไรเดี๋ยวไม่ได้นวดไม่ได้อาบน้ำพอดีเอาเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สั่งข้าวผัดอเมริกันไอ้ข้าวผัดอเมริกันที่บอกสั่งแล้วเอาไว้ให้พี่กินข้างล่างน่ะคือยี่สิบห้าบาทเนี่ยเขาให้เรา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ๋อหมอนวดช่วย
หมอนวดช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นไปห้องหนึ่งหนึ่งได้ข้าวผัดอเมริกันจานหนึ่งยี่สิบห้าบาทสองได้ทิปอีกอย่างน้อยสิบบาทเพราะฉะนั้นคืนหนึ่งเนี่ยสี่ห้าร้อยบาทนี่เป็นของตายเลย
แล้วก็ติปอีก อ๋อเข้าใจเข้าใจ อ๋อเข้าใจแล้วจะเป็นที่มา อ๋อต้องสนิทกับหมอนวด
เป็นของตาย ต้องตีซี้กับหมอนวด
<laughs> โอเค
นะฮะ
ได้ได้แล้วเป็นไงได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
ทีนี้ โอ้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้วันละห้าร้อยบาทสมัยก่อนเนี่ยมันมันยังไม่เข้าใจว่าไม่แน่ใจคิดว่ายังไม่มีแบงค์ยี่สิบบาทมันจะมีแบงค์บาทแบงค์ห้าแบงค์สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสี่ห้าร้อยบาทโอ้โหมันเป็นฟ่อนเลย
เออ
มาเป็นฟ่อนก็เอามาให้แม่ทุกวันอ้าวแม่วันนี้ได้มาห้าร้อยบาทแม่วันนี้ได้หกร้อยบาทแม่วันนี้สี่ร้อยบาทเอามากองเต็มโต๊ะเครื่องแป้งเลยสามสี่เดือนนี่โอ้โหหืลายหมื่นบาท
อ ม เออเออ
เอามากองแม่ก็เข้าธนาคารไม่เป็นก็ใส่ไว้ในลิ้นชักเต็มโต๊ะเครื่องแป้งนี่เต็มหมดเลย
เออ
นะฮะแล้วก็พอพอสิ้นปี ปีใหม่ก็กลับมาบ้านก็เอามาสร้างส้วมเอามาซ่อมแซมบ้านเอามาให้น้องเรียนซื้ออะไรต่ออะไรให้น้อง
อืมมาปลูกบ้านอืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
นะฮะนี่นี่ก็คือนั่นเราก็มานั่งนึกเฮ้ยวันละวันละห้าร้อยหกร้อยเดือนเท่าไหร่วะเดือนหมื่นห้า
หมื่นห้า เยอะนะ
หมื่นห้าหมื่นแปดเฮ้ยปีละเท่าไหร่ปีสองแสน
แสน ก็ใกล้ความฝันนะห้าปีก็เงินล้านนะ
เออสองสองแสนเอ้าสองแสนเนี่ยปีละสองแสนถ้าเราทำห้าปีเก็บเงินงี้ห้าปีได้ไหมล้านหนึ่ง
ได้
อ่าเดลคาร์เนกี้เขาบอกเส้นทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว
นักมวยก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอืมอืมอืม
อ่านักมวยไม่ได้อ่า อ่าเสิร์ฟอาหารมีสิทธิ์เป็นมีเงินล้านได้ผมก็เลยตั้งเป้าเลยกูจะเสิร์ฟอาหารให้ได้ล้านบาท
เออเออ <laughs> เท่มากเลยจะเสิร์ฟอาหารให้ได้เงินล้าน
จะเก็บเงินให้ได้ล้านบาทเพราะตอนนั้นไม่ไม่ใช้เงินเลยได้เท่าไหร่ส่งให้แม่หมดเลย
อ่ะ พนักงานเสิร์ฟทั่วประเทศจงฟัง <laughs> จำได้แล้วยังไงผลเป็นยังไงฮะ
ก็เอ่อผมโอ้โหมาทำงานอาบนวดก็สองสามเดือนแรกนี่ก็ขยันมากวิ่งเสิร์ฟอาหารแล้วเอาเงินให้แม่ตลอด
อืมอืม
แต่ปรากฏว่า พอเราหน้าที่หลักของการเสิร์ฟอาหารเนี่ยก็คือต้องผสมเหล้าให้แขก
อ่าค่ะ
นะผสมเหล้าอ่ะพี่ ผสมอะไรพี่โซดาอย่างเดียวอ้าวเหล้าโซดาอันนี้โซดาโค้กอันนี้โซดาน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็จำผสมให้ทีนี้เวลาเราเสิร์ฟอาหารเนี่ยไอ้ไอ้ลูกค้าก็จะรู้สึกดีก็แล้วไอ้น้องจิบน้อยจิบน้อยโอ้จิบไม่ได้เลยพี่ผสมเหล้าเสร็จเนี่ยจิบไม่ได้จิบไม่ได้ผมอยู่วัดเขาห้ามกินเหล้า
อ๋อ อ่า
เอ้ยหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวก็ไม่ได้พี่เขาห้าม
อ่าอ่า
แตะแตะลิ้มฝีปากแตะก็ไม่ได้พี่โอ้โหเมาแหลกลานเลยถ้าแตะแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟอาหารไม่ได้เดี๋ยวเสียงานเออ
อ่าอ่าอ่าเราก็ออกตัวนะเออเราก็ป้องกันตัวเอง
แหลกแหลกลานเฮ้ยไอ้น้องอย่างนี้มันไม่รักกันจริงนี่หว่าคนถ้ารักกันจริงต้องกินกินเหล้าแก้วเดียวกันได้จิบน้อยจิบน้อยพี่ผมขอร้องละจิบไม่ได้จริงๆไม่ได้แน่นะไม่ได้อ่าเราก็เสียงแข็งไม่ได้แน่นะไม่ได้อ่าถ้าไม่ได้กูไม่ให้ติปมึง
อ่า อืมอืม อ้าวครูกู
อ้าว เวรซะแล้ว
<laughs>
ทำไมเราไม่มีเงินเดือนนะไม่ให้ติปเราแล้วเราจะเอาอะไรกินนะมันก็ไม่มีอะไรกิน
ใช่ใช่อืม อืม
ถ้าผมจิบพี่พี่ให้ติปผมแน่นะให้ให้ให้จิบนะให้เลย
คนเรานี่มันก็จริงๆเลยนะ
เออเราก็จิบหน่อยอยากได้ติปเนี่ยพอจิบหน่อยวางปุ๊บก็ให้ยี่สิบบาทโอ้โหเราก็โค้งหัวแตะพื้นเลยโอ้โหยี่สิบบาทนี่เยอะมากก็โค้งหัวแตะพื้น
เออ เออเออ
ทีนี้ลูกค้าเยอะอะมาทุกวันไอ้นู้นจิบหน่อยไอ้นี่จิบหน่อยจิบบ่อยๆเขาสามทุ่มเดินไม่เป็นแล้วเอ๊ะทำไมวันนี้โลกมันหมุนเร็วกว่าเดิมวะเนี่ย
โอ้ เป็นเจ้าชายสุราเมลัยเลยนะฮะอืม
เริ่มเริ่ม เมานะฮะสามทุ่มเราก็เริ่มเมาเริ่มไม่นั้นทีนี้พอจิบจิบทุกวันเนี่ย
อ่า อ่า
วันหนึ่งเรามาเสิร์ฟเนี่ยพอผสมเหล้าเสร็จลูกค้าก็เฉยเราบอกเอ๊ะพี่พี่วันนี้พี่ลืมอะไรหรือเปล่าลูกค้าก็บอกไม่ลืมออกมาจากบ้านเตรียมมาพบแบบไม่พี่ต้องลืมพี่ลืมอะไรสักอย่างไม่ลืมไม่ลืมพี่ต้องลืมแล้วถามลืมอะไรวันนี้พี่ลืมเรียกผมจิบ
ลืมติ๊บ อ้าย อ๋อขอแขกดื่มเลย
เออพี่ลืมเรียกผมจิบเบ้ยไม่ต้องจิบแล้วไม่ต้องจิบเรารู้จักกันนานแล้วไม่เป็นไรเอ้ยเราก็บอกอย่างนี้ไม่รักกันจริงนี่ถ้ารักกันจริงต้อง
<laughs> อ่าเริ่มย้อนแขกแล้ว
ต้องกินเหล้าแก้วเดียวกันได้เขารำคาญรำคาญอ่าจิบจิบแรกๆก็จิบพอนั่งหนักเข้ากินกับแขกนั่งกินพอหนักเข้ากระดกสุดท้ายเนี่ยติดเหล้างอมแงม
ตายแล้ว ตายแล้ว
ผมติดเหล้างอมแงมผมต้องกินเหล้าวันละกลมถ้ากินน้อยกว่านั้นเนี่ยทำงานไม่ได้
ตายแล้ว
นอนไม่หลับ
ตายตายติดเหล้าพิษสุราเรื้อรังอืม
ติดเหล้างอมแงม แล้วก็ ผมก็ยังเรียนช่างกลอยู่นะเช้าไปเรียนช่างกล
เออ
ผมเนี่ยเป็นนักกีฬาของเหรียญบ่ายผมซ้อมเซปักตะกร้อ
ค่ะ
บ่ายสามโมงเนี่ยถ้าไม่กินเหล้ามือสั่นเตะตะกร้อไม่โดนเพราะนั้นต้องมีกั๊กหนึ่งเสียบไว้กระเป๋าหลังแล้วก็คอยจิบเวลาเล่นตะกร้อ ห้าโมงก็มาเรียน เอ ยู เอ หก
อืม
หกโมงเสร็จๆก็เข้าทำงานอาบอบนวดดึกก็เที่ยว
ตายแล้ว
อ่าพอเลิกห้าทุ่มครึ่งก็พากันไปเที่ยวกินเหล้าเมานอนข้างถนนตีสามถึงเข้านอนเช้าก็มาเรียนเป็นอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
เงินเหลือไหมเงินเหลือไหม
ชีวิตผมเนี่ยนะติดเหล้าติดการพนันติดผู้หญิงเที่ยวกลางคืนติดยาเสพติด
อืม
เงินที่ได้มาเนี่ยได้มาเยอะมากแต่ก็ผลาญหมด
เก็บไม่ได้เลย
หมดไปกับยาเสพติดเออโทษหมดไปกับการพนัน พอมีเงินปุ๊บเข้าบ่อนหมดแล้วเลิกเอาออกมาทำงานใหม่ได้เงินเข้าบ่อน
อืม ละลายหมด
เล่นทุกอย่างละลายหมด
อืม
ก็เมานอนข้างถนนนะบางวันเดินไม่ไหวนอนตามป้ายรถเมล์นอนตามข้างถนนชีวิตกลับมาหายนะอีกรอบ
เนี่ย
ภูมิคุ้มกันความชั่วบกพร่อง
<laughs> ความชั่วเข้ามา
เอ่ออยู่วัดมาสิบห้าปีนะผมอยู่วัดตั้งแต่สองขวบออกจากวัดเมื่ออายุสิบเจ็ดผมอยู่วัดมาสิบห้าปีอยู่ในศีลในธรรมพระอบรมสั่งสอนมาอย่างดีมาอยู่อาบอบนวดได้สักสองเดือนสามเดือน
ค่ะ เนี่ยที่อโคจรมันก็เลยพาเราไปด้วยเลย
เอ่อภูมิคุ้มกันบกพร่องเพราะว่าพอเราไปอยู่อาบอบนวดเนี่ยในอาบอบนวดเนี่ยมีแต่อบายมุขทั้งหมดมีเหล้ามีผู้หญิงมีการพนันมีสถานที่กลางคืนอะไรต่ออะไรมันเป็นอบายมุขทั้งหมดแล้วก็คุณลองคิดดูว่าผมเนี่ยอยู่วัดมาสิบห้าปีออกจากวัดเมื่ออายุสิบเจ็ด
อืมเข้าใจ พนัน อืม
ผู้หญิงยังไม่เคยผ่านท้องมาเลยสักคนหนึ่ง
เสร็จเลยเสร็จเลย
พอมาอยู่ที่นี่ผู้หญิงร้อยยี่สิบคน
อ่า
นั่งตู้ทุกวันร้อยยี่สิบคนเปลี่ยนคนนี้เข้าคนนี้ออกและในร้อยยี่สิบคนเนี่ยลองคิดดูว่าผมอายุสิบแปดนะเป็นนักมวยเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
สาวติดอีก
เอ่อแข็งอึดยังกับควายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยมันเป็นสเปคของหมอนวดอยู่แล้วเป็นนักเรียนใช่ไหมแล้วก็
อ่า หมอนวดก็เลยเลี้ยงเด็กเลยเลี้ยงต้อยเลย
อ่าเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษาเป็นนักกีฬาแข็งแรงก็มันก็ต้องมีแหละยี่สิบสามสิบคนที่ชายตามองเราแล้วก็ยิ้มหวานๆ
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ดันกันเข้าห้องวันละสามคนทุกคืนสามปีติดต่อกัน
ค่ะชีวิตก็เลยห่างเป้าหมายไปเลยแล้วตอนตอนนั้นไม่มีนึกแวบเลยเหรอไม่ไม่ได้ย้อนกลับมานึกยี่สิบห้าปีหนึ่งล้านเอ่อทำงานบนเครื่องภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันไม่มีกระตุกกระตุกกันหน่อยเหรอ
ลองคิดเอาเอง ไปเลยหลุดไปเลย มันคิดครับมันคิดตอนนี้มันมันมันต่อสู้กันระหว่างเป้าหมายของชีวิตกับ
ความสุขสนุกสบายชั่วหน้าอืม
อบายมุขที่ที่ที่เราต้องการอ่ะคือเราไม่เคยเจอผู้หญิงเลยพอมาเจอผู้หญิงเยอะๆงี้โอ้โหมันสนุกมากนะเราไม่เคยกินเหล้าพอมากินเหล้าพอติดเหล้าแล้วโอ้โหมันอยากกินเหล้าอ่ะมันสนุก
อืม
แล้วเราไม่เคยเที่ยวกลางคืนอยู่วัดเนี่ยไม่เคยไปไหนมาที่นี่ปุ๊บพอเลิกงานปุ๊บหมอนวดก็พากันไปเที่ยวแล้วมันสนุกอ่ะกินฟรีเที่ยวฟรีอยู่ฟรีนอนกับผู้หญิงฟรีโอ้โหมันเป็นอะไรที่ผู้ชายทุกคนน่ะชายหนุ่มทุกคนที่เป็นวัยรุ่นต้องการน่ะ
ติดเลย
ในขณะที่คนอื่นเขาต้องเสียเงินเพื่อจะได้รับบริการอย่างนี้เราไม่ต้องเสียเงินได้รับบริการนี้แล้วเผลอ